สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่สุขสมบูรณ์2วันนี้ผมมามาสเตอร์วิชิตนะครับนี่ ป้ายอันนี้ ให้ดูก่อน ป้ายราคา160,000นะครับ เดี๋ยวก่อสร้างหลุมให้เราเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เป็นการตั้งป้ายครับก็คือตั้งแล้วเดี๋ยวเขาจะเทคอนกรีตตรงนี้เทปูนอ่ะ ก็หลุมนี้เป็นหลุมที่อยู่สุดเขานะ ผมไม่สามารถที่จะให้เห็นภาพถ่ายทางอากาศได้นะเพราะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของหลุมก่อนนะว่าเขาจะยอมเปล่า นะเพราะอนาคตเจ้าของหลุมก็อาจจะลงเล่นการเมืองครับ ผมก็เลยไม่สามารถจะให้เห็นภาพถ่ายได้นะแต่ให้ดูว่านี่มันเป็นสุดเขานะเป็นสุดเขาสวัสดีครับโอเคนี่ครับเดี๋ยวนะต้องให้เจ้าของ หลุมเขาไหว้เจ้าที่อยู่นะครับที่ นี่ โอเค นะ มาเช็คองศาป้ายแล้วเดี๋ยวเตรียม ตั้งแล้วเดี๋ยวก็ รอไอ้นี่นะฮะเทปปอนจีด นี่กัน เจ่าอุ่งของ ครับผมนะอายุ24เท่านั้น ใช้หลอกแกหมด โยไว้มาถ่ายรูปให้หน่อย โย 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 มาถ่ายรูปให้หน่อยดิกล้อง เธอ ดันนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวเขาจะงัดออกมาหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะป้ายมันจะเป็นอย่างนี้มันจะเงยมาข้างหน้าต้องงัดให้มันเท่ากันนะครับอย่างนี้ มันน้ำหนักเป็นตันนะครับฉะนั้นต้องใช้คน3 คนนะ แต่มาสเตอร์วิชิตเขาขึ้นไปวัดเช็คใหม่ครับ ผมคงขึ้นไปไม่ได้นะ ดูเดี๋ยวแค่แกเหยียบก็จะแตกเหมือนกันนะผมเหยียบขึ้นไปก็คงทะลุ อะไรครับมา ดูเลยกว่าจะได้ตังค์เข้ามาดูต้องอย่างนี้เหมือนกัน ให้เห็นแค่นี้พอครับ ประมาณเซนหนึ่งเมื่อกี้นี่ ได้ อะ กินแล้ววัดแดดเป็นรอบนึงนะ ที่เราหลอกแกเช็คทีตอนวัดแดดได้นะครับ โอเค Masterhup ครับสวัสดีครับ